สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันที่สิบเก้าเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนกุมภาพันธ์จ้าวันพุธเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สำหรับผลฮานอยมัดรวมมื้อวานจากวันที่สิบแปดสำหรับน้อยมัดรวมมื้อวานเลขเด่นจ้าเด่นสามกับแปดวิ่งรูดจากกันเด่นเก้า สำหรับผลจะน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจ สามตัวบนคือ ศูนย์หกสี่สี่เก้าจ้า หกสี่สี่เก้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจนี่จับคู่พลาดไปเนาะเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าของเฮาชุดกันจะไปบ่ถึงเก้าสี่สี่เก้าเนาะจ้าโอ้โหสี่บนสี่ล่างกันเลยสี่หก หกสี่สี่เก้าเนาะจ้าจับคู่พลาดไปโอ้น่าเสียดายน้อยรอบแรกมา เด่นมาแต่จับพลาดอ่าสำหรับน้อยรอบปกติอ่าน้อยรอบพิเศษจ้า เจ็ดสองเก้าเก้าสาม สำหรับน้อยพิเศษของเฮาสองเก้าเข่า ตัวกลับจากเก้าสองเน้นๆเลย เก้าสามล่างเข่าตรงๆจ้า เน้นๆเลย สำหรับน้อยรอบพิเศษเด้งบนล่างชุดกันเน้นๆอ่าไปต่อจะน้อยรอบปกติหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์นี่เข้าชุดเด่นตรงๆจ้าสำหรับแปดศูนย์ปกติ เน้นพลาดไปเนาะเด่นแปดวิ่งรูดแปดมา ล่างปกติสี่เก้าจ้าสำหรับสี่เก้าตัวเดิมบริจับหายเนาะเฉพาะกิจสี่เก้าน้อยปกติก็มาสี่เก้าอีกโอ้โห หาน้อยมือนี่แม่ จับคู่พลาดไปน่าเสียดายเนาะชุดกันของเฮาไปบนถึงสี่เก้าค่ะเกือบเด้งบนล่างน้อยรอบปกติ รอบ วี ไอ พี จ้าห้าเก้าสองศูนย์แปดจ้าสำหรับเก้าสองตัวเดิมจะชุดกันเน้นๆเลย สำหรับศูนย์แปด เด้งตัวเก่าจ้าสำหรับ วี ไอ พี เด้งบนล่างจากเก้าสองเน้นๆเนาะสำหรับศูนย์แปดตัวเดิมค่ะแปดศูนย์เด่นแปดรูดแปดมาจ้าโอ้โหหาหน่อยมื้อนี้เงืดคักอีหลี อ่าแต่แนวทางของเราถือว่าปังเนาะจะมาแบบนี้ ดีเพราะว่าปังเพราะว่าแนวทางมาหาหน่อยแนวทางมา ของเราพอดีเลยเนาะมาสูตรของเราพอดีเลยเนาะจ้ะอือหือโชคดีจ้ะ มาแบบนี้ถือว่าโชคดีไปเพราะของเรามีเนาะจ้ะสำหรับสูตรสามตัวมื้อนี้ของเรา ถือว่าค่อนข้างเสียดไปอยู่นิดหนึ่งเนาะอ่าน้อย วี ไอ พี นี่หาหาเก้าสองของเรามีหาเก้าศูนย์จ้าหามีเก้ามีศูนย์กับสองจะห่างไปนิดเดียวเนาะจ้า น้อยรอบปกติก็คือหนึ่งแปดศูนย์ของเรามีแปดศูนย์สามอ่า เสียดอยู่นิดเดียว อ่าโอเคสำหรับสูตรสามตัวของเราผ่านไปเนาะสำหรับฮานอยของเราวันที่สิบแปดเราจะมัดรวมปังค่ะพี่น้องจะมาได้แบบเด้งเด้งสำหรับโอ้ เก้าไหลแปดไหลอยู่เนาะ เสียดายเก้าสี่เราจะจับคู่พลาดไปถ้าบอสันโอ้โหเต็มเต็มสี่น้อยเราจะตัวประกบคู่นี่พลาดแค่สี่เก้าเนาะสี่ครบสี่น้อยเนาะจ้ะ หาเข้าตัวได้แบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามจ้าโอ้ย ดีใจแห้งแนวทางมาแบบนี้เนาะจ้ะ แต่แนวทางก็ค่อนข้าง แนวทางค่อนข้างออกในลักษณะแบบทางยากนิดหนึ่งเนาะ มาแต่ตัวเดิมๆเนาะจ้ะ อ่ามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับ ฮานอยมัดรวมวันนี้เลขเด่น สองกับหกจ้ะ สำหรับแยกน้อยเมื่อวานกับปังอยู่เด้อจ้ะเด้อสำหรับแยกน้อยของเฮาเนาะจ้ะ จับคู่สองสี่ สองห้า คู่เด่นสองหก สองเจ็ดจ้ะสำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกจ้ะหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หก หนึ่งจ้า สำหรับชุดกันจ้า กันหนึ่งจะมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหาจะเบิ้ลเมื่อนี้คำนวณได้สองสองอ่าได้แปดแปดกับหาหาอ่าเมื่อนี้หาแอดจอยได้สามตัว คนกันหาหาไว้ด้วยละกันเนาะถ้ามักถ้าชอบตามได้เนาะจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลหาหาจ้ะ เผื่อไว้เผื่อไว้ หกหนึ่งสอง เจ็ดสี่สาม สองสามแปด หนึ่งสามสอง สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวบนจ้า หนึ่งสามสอง เจ็ดสี่สาม ชุดกันจ้า หนึ่งสามหนึ่งสี่เบิ้ลห้าห้า หกแปด หกศูนย์ สองเจ็ด สองห้าจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจะมัดรวมแอดจอยให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้าเพราะว่ามัดรวม ก็ต้อง ทุกน้อยเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเราจะจดไว้แค่ไว้เผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี แต่ไหนบ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้จะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะมื้อนี้คอยมา ปังปังละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า